ฐิสาอวดลุคชุดเจ้าสาวในคอลเลกชันล่าสุดของห้องเสื้อวนัชกูตู ห้องเสื้อวนัชกูตูเปิดตัวคอลเลกชันปลายฝนต้นหนาว ที่ถ่ายทอดผ่านนิตยสารชื่อดัง ไอ ดี โอ Magazine ที่รังสรรค์ชุดเจ้าสาวสุดพิเศษสำหรับช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้นางเอกสาวสวยฐิสาวริฏฐิสาลิ้มคันมหิตสอนเป็นนางแบบในครั้งนี้ เพื่อนำเสนอคอลเลกชันที่งดงามแบบไร้กาลเวลาและความทันสมัยผ่านชุดเจ้าสาวสุดหรูหราทั้งหมด สิบ ชุด ซึ่งดีไซน์เป็นชุด แต่งงานสไตล์ mermaid เกือบทั้งหมด ซึ่งเป็นทรงที่ช่วยเสริมรูปร่างให้เจ้าสาวดูเพรียวและสง่างามจะมีชุดแบบไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ ชุด mermaid ลุคที่หนึ่งชุดเกาะอกสีแชมเปญที่นำเสนอสไตล์อันเรียบหรูและเหนือกาลเวลา ทุกตารางนิ้วของชุดนี้ถูกปักด้วย คริสตัลงานทำมือที่บรรจงรังสรรค์ขึ้น โดดเด่นด้วยบิ๊กโบด้านหลังที่เป็นงานศิลป์แห่งการออกแบบให้คงรูปอยู่เสมอ ด้วยโครงสร้างที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ ช่วยเพิ่มความโรแมนติกและความโดดเด่นให้กับเจ้าสาวในทุกย่างก้าว ชุด mermaid ลุคที่สองชุดที่งดงามเหนือกาลเวลาในโทนเฉดสีแชมเปญอีกเช่นกัน ที่สื่อถึงความหรูหราและอ่อนโยน โดดเด่นด้วยงานปักคริสตัลงานทำมือทั้งชุดที่ ทำอย่างพิถีพิถันเพื่อเพิ่มประกายแวววาวให้ทุกการเคลื่อนไหว ความโดดเด่นของชุดนี้อยู่ที่ทรง เกาะอก sweetheart หรือทรงหัวใจที่ช่วยเน้นช่วงคอ และไหล่ให้ดูอ่อนโยนและโรแมนติก พร้อมทั้งยังมีดีเทลพิเศษที่ขอบเอวที่เพิ่มดีไซน์ให้มีระบายแบบคงรูปที่ช่วยสร้างมิติให้กับลุคเจ้าสาวดูโดดเด่นงดงาม ชุด mermaid ลุคที่สามสีขาว off-white อันบริสุทธิ์สื่อถึงความงามที่แสนสงบและอ่อนโยน ในขณะเดียวกันก็แฝงความหรูหราในทุกองค์ประกอบ เหมาะสำหรับเจ้าสาวที่ต้องการความโดดเด่นและความมั่นใจในวันพิเศษของพวกเธอ ตัดเย็บด้วยความละเอียดประณีตพร้อมการปักคริสตัลงานทำมือที่สะท้อนประกายวิจิตร ชุดนี้โดดเด่นด้วยการออกแบบโอบไหล่แบบเกาะอกที่คงรูปสวยงาม โครงสร้างเฉพาะที่ช่วยโอบอุ้มให้ชุดมีความสมดุลและมั่นคง พร้อมดีเทลที่ลักษณะคล้ายโบที่โอบรอบต้นแขน ช่วยปกปิดและเสริมความมั่นใจให้กับเจ้าสาวได้อย่างสมบูรณ์แบบ ชุด mermaid ลุคที่สี่ชุดนี้มาในสีขาว off-white สุดหรูหราอีกเช่นกัน เหมาะสำหรับเจ้าสาวที่ต้องการความงดงามและความมั่นใจในวันพิเศษ จุดเด่นของชุดนี้คือการออกแบบระบายคงรูปที่ดีดเด้งตรงช่วงอกและช่วงเอวที่ช่วยสร้างมิติและความหรูหรา เป็นโครงสร้างที่ถูกออกแบบมาอย่างละเอียดช่วยเสริมให้ชุดเกาะอกนี้คง รูปอย่างงดงาม ในขณะเดียวกันก็ช่วยอำพรางต้นแขนและเอวให้ดูสมส่วนพอดี โดดเด่นด้วยงานปักคริสตัลงานทำมือทั้งชุด สะท้อนประกายระยิบระยับในทุกมุมมอง ชุด mermaid ลุคที่ห้าชุดเกาะอกทรงหัวใจสีขาว off-white ที่ปักด้วยคริสตัลอันสง่างาม แฝงไปด้วยความหรูหรามีระดับและน่าจดจำช่วยเน้นความอ่อนโยนและเสน่ห์ในทุกมุมมอง จุดเด่นของชุดนี้คือการออกแบบระบายที่ดีดเด้งตรงช่วงหัวไหล่ และลากผ่านลงมาจนถึงสะโพกบน ซึ่งระบายถูกออกแบบให้คงรูปด้วยโครงสร้างพิเศษ เพื่อเพิ่มมิติและความน่าหลงใหล ชุด mermaid look ที่ หก ความพิเศษของชุดนี้คือการดีไซน์โอบไหล่ที่แหวกอกลึก มาพร้อมกับระบายดีดเด้งที่ช่วงหัวไหล่ ซึ่งลากยาวลงมาถึงกลางอก ช่วยเพิ่มความสง่างามและความน่าหลงใหล ชุดกระโปรงผ่าข้างสูงช่วยเผยให้เห็นเรียวขา สร้างลุคที่ดูเซ็กซี่แต่ยังคงความหรูหราไว้ในทุกอิริยาบถ ชุด mermaid look ที่ เจ็ด จุดเด่นของชุดนี้คือระบายที่ดีดเด้งตรงช่วงไหล่และต้นแขน ซึ่งถูกออกแบบให้คงรูปด้วยโครงสร้างเฉพาะ พร้อมระบายที่เอวที่ช่วยอำพรางและเสริมสัดส่วนให้เจ้าสาวดูงดงามยิ่งขึ้น ปลายกระโปรงถูกประดับด้วยขนนกกระจอกเทศที่เสริมความหรูหราและความสง่างามให้กับลุคของเจ้าสาว ชุดนี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความฝันของเจ้าสาวที่ต้องการความโดดเด่นและสมบูรณ์แบบในวันพิเศษของพวกเธอ ชุด mermaid look ที่ แปด ชุดนี้ออกแบบมาเพื่อให้เจ้าสาวได้เปล่งประกายในค่ำคืนอันแสนพิเศษ ปักด้วยคริสตัลงานทำมือทั้งชุด สะท้อนแสงไฟและความงามในทุกมุมมองเกาะอกทรงหัวใจช่วยเสริมเสน่ห์และความโรแมนติกให้กับลุคของเจ้าสาว จุดเด่นของชุดนี้อยู่ที่ระบายดีดเด้งตรงช่วงไหล่ ซึ่งคงรูปด้วยโครงสร้างเฉพาะรับกับเกาะอกทรง หัวใจที่ออกแบบมาเพื่อเสริมให้ช่วงไหล่และต้นแขนดูเรียวสวยช่วยอำพรางส่วนที่ต้องการปกปิด และเน้นความงดงามของสัดส่วนของเจ้าสาวได้อย่างสมบูรณ์แบบ ชุด mermaid look ที่ เก้า สีขาว off-white ของชุดสะท้อนถึงความหรูหราและบริสุทธิ์อย่างลงตัว จุดเด่นของชุดนี้อยู่ที่ระบายดีดเด้งตรงช่วง ไหล่ทั้งสองข้าง ซึ่งคงรูปด้วยโครงสร้างเฉพาะรับกับเกาะอกทรงหัวใจที่ออกแบบมาเพื่อเสริมให้ช่วงไหล่และต้นแขนดูเรียวสวยช่วยอำพรางส่วนที่ต้องการปกปิดและเน้นความงดงามของสัดส่วนของเจ้าสาวได้อย่างสมบูรณ์แบบ ปิดท้ายด้วยชุดเดรสสั้น after party สีขาวแชมเปญสุดหรูหรา ที่ออกแบบมาเพื่อให้เจ้าสาวได้เปล่งประกายในค่ำคืนอันแสนพิเศษ ปักด้วยคริสตัลงานทำมือทั้งชุดสะท้อนแสงไฟและความงามในทุกมุมมองเกาะอกทรงหัวใจช่วยเสริมเสน่ห์และความโรแมนติกให้กับลุคคอของเจ้าสาวความโดดเด่นของชุดนี้คือดีไซน์ see-through ที่แนบเนื้อ เซ็กซี่แกมน่ารักผสมผสานกับกระโปรงสั้นประดับด้วยขนนกที่ดีดเด้งอย่างหรูหรา โครงสร้างเฉพาะของชุดช่วยให้การออกแบบไหล่และเกาะอกคงรูปได้อย่างลงตัว พร้อมเน้นรูปร่างของเจ้าสาวให้ดูสวยเพรียวได้อย่างสมบูรณ์แบบ สามารถชมผลงานทั้งหมดของห้องเสื้อ วนัชกูตูได้ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วานูสกูตู หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ แปด เก้า หก ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สี่ ห้า และ ไลน์ แอท วานูสกูตู